สวัสดีครับวันนี้มาพบช่างกรศิลป์กินคำโป่มแล้วครับผมวันนี้เสนอเมนู ตำ บักหุ่ง ทั้งเปลือกครับ ขมอำลำพี่น้อง <laughs> ทำแรกกับพริก20กว่าเม็ดครับกระเทียม2กีบ ผงนัวลงไปครับตำตำตำเอ้า โอ้ยกระโดดออกครกแล้วครับกระเทียม เหลือเงี้ยงเดียวครับ <laughs> ตำพริกแล้วก็บัก เขียส้มครับ นี่ครับฝานบักฮุงใส่เลยครับ ฝานทั้งเปลือกเลยครับพี่น้อง ขมอำลำนะครับ <laughs> มีใครเคยกินนะครับ
ตำบักหุ่งพี่น้อง ฝานทั้งเปลือกเลยครับ เปล่าครับหิว
กินได้ครับเปลือกมันก็กินได้ครับแต่ว่ามันก็จะออกขมๆหน่อย
มาเด้อพี่น้อง
มีประโยชน์ครับ แซ่บคือเก่า
ตำบักหุ่งนำกันครับ
ตำบ่หลายครับพี่น้องตำแค่พอกินครับกินผู้เดียวอีกต่างหาก <laughs> พอครับ นี่ก็น้ำปลาแดก นัวๆนะครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ ผงน้ำตาลครับ ผงนัวใส่ไปแล้วเนาะ ใส่อีกก็สินัวโพด
สุกครับพี่น้อง
<laughs> บักนาวสุกครับพี่น้อง มันว่ามันหวานนะบักนาวสุก จักแมนบ่แมนดอก <laughs> ครับหน่วยหนึ่งครับ นี่ครับที่เด็ด หอมบัวครับ
บัวครับ นัวเลยครับ
ยั่วแล้วครับบัดนี้ โอ้ยสีสันหอมแล้วพี่น้อง
โอ้หอมครับพี่น้อง
มักไผมักมันเนาะครับ แล้วครับโอ้ยบุตรโอ้ยสีสัน งามตาเลยครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็เทใส่ถาดแล้วครับจัดถาดไว้แล้วครับมีขนมเส้นมีส้มหมู ผักบุ้งบักทั่วบักผักเกษตรครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง